วันนี้ผมก็จะมาสร้างเรือ เอิมผมเรียกมันว่า เรือความเร็วแสงนะครับ โอเค เข้า map กันเลย map ชื่อว่า เอ่อ build a boat for what <coughs> โอเคทุกคนผมจะบอกว่า เรือนี้มันใช้ได้แค่สำหรับสีขาวเท่านั้นนะ เพราะว่ามันเป็นเรือที่ อืมใช่นะฮะ เออ นี่ครับ ต้นตำรับเรือก็จะเป็นวานนี้นะ อ่าฮะผมก็จะมาสอนสร้างเลย ขั้นแรกนี่วางวางบล็อกไม้ครับ เห็นไอ้ตัวบอกนี้ไหมครับ กดไปที่ตัวบอกครับ อ่า อันนี้มันก็จะเป็นบล็อกยึดติดนะครับ แปลภาษาไทย โอเค ก็ปรับมันนี้ออกครับ โอเค โอเค กดวางเลยครับ แล้วก็ปิดครับ ขั้นต่อไปให้เห็นกดไปที่รูปบล็อกครับ แล้วก็เอิมอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน เดี๋ยวผมขอปรับสีบล็อกก่อนนะครับ โอเค โอเค นี่ไง ให้วางอันนี้สิบบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย มัน มันเบี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วางอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด ขอวางอันที่หกใหม่เป็นหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ โอเค พอดีครับ เอ้ย no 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 เราต้องวางบล็อกใหม่สี่บล็อก วางก่อนนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ <coughs> ขั้น <coughs> ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคน อืม ขอปรับสีแป๊บหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินใช้เป็นสีน้ำเงินอันนี้ครับ เข้มประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม ก็จะได้ประมาณนี้แล้วครับ ต่อไปนะครับเก้าอี้เอ้ย เอ้ย ทำไมมันกดไม่ได้ เออ โอเค นั่นไง ผมว่าแล้วมันบั๊ก โอเคได้ละ โอเค ผมขอติดตั้งอันนี้ก่อน อ่า ทุกคนน่าจะไม่รู้วิธีหา นี่ครับ เห็นไหมครับ เอิ่ม Legendary นี่โอกาสได้ประมาณ เอิ่ม หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ให้สุ่มครับ ถ้าได้สองอันเราก็สามารถสร้างได้เลย ผมลืมบอกนะอันนี้ <coughs> โอเค วางแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ย วางสิ อ่า แล้วอันนี้ผมจะมาสอนหาในภายหลังละกัน อันนี้ผมจะมาสอนหาสอนทำอันนี้ก่อน ว้าย ผมลืมหมดแล้ว เออ อยู่ไหนนะ เก้าอี้อยู่ไหน ผมไม่รู้แล้วว่าเก้าอี้มันอยู่ไหน ผมลืมแล้ว มา เราก็ปรับเก้าอี้เป็นสีน้ำเงินครับ ใช่น้ำเงินอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่น้ำเงินนี้แหละ แล้วต่อไปนะครับทุกคน เอ้ย ผมนั่งอีกแล้ว <coughs> เนาะ ให้เอาลูกโป่งมาติดนะครับ ข้างละสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย นั่นไง โอ้ ลบก่อน สี่อยู่ไหน สี่ อ่ะนี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม พอได้อันนี้ กด กดตรงนี้ครับ เป็นเป้าเล็งสีแดงนะ เราให้ลูกโป่งมันลอยไปหมดก่อนครับ อ่า นี่ กดลบ กดลบบล็อกข้างล่างนี้ครับ มันก็จะลอยขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดในตัดข้างหลังได้เลยครับ มันก็จะมาเร็วแบบนี้ครับ ผมก็เลยเรียกมันว่า เอิม เรือความเร็วแสงนะครับทุกคน go <coughs> ใช่ ใช่ แล้วเรือนี้ผมลืมบอกนะครับ ขอตายแป๊บ อันนี้ผมลืมบอกว่า ให้ทุกคนเนี่ย เอิ่ม ต้องมี jetpack ด้วยนะครับ เพราะว่ามัน เอิ่ม มัน มันต้องบินในตอนสุดท้ายพอบุ้งชนปุ๊บ เราก็โดดออกจากเรือเลยนะครับ จัดผมว่า โอเค อ่า สำหรับลูกอมหายังไง รออีเวนต์ฮาโลวีนครับ รออีเวนต์ฮาโลวีน โอเค โดดเรือแป๊บ save เรือกันหายด้วยนะครับ โอเค วันนี้ อ่า ดูนะ ผมจะสาธิตวิธีใช้ให้ดู เฮ้อ อะไรนะ อะไรนะ ผู้เล่นใหม่ทำบั๊กสุดด้วย นี่ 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 อ่ะ กระโดดครับ โดด <coughs> นี่แล้วก็กระโดดตรงนี้ครับ แล้วก็เอิม ลบได้แล้วครับ เอ้ย ลบทุกอย่างเลยครับ อ่ะ กดเคลียร์ เออ มันเคลียร์ไม่ได้ผมลืมไง โทษทีครับ โอเค แล้วแค่นี้เราก็สามารถหาสมบัติเลยครับ โอเค ไปกระโดดไปเลย ตรงนี้มันไม่โดน damage นะครับ ไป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  สมบัติ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองทำดู โอเค รีรี รีแล้วรีแล้ว เร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้านด่วนสวย นี่ มันก็จะได้เงินน้อยนะครับแต่ว่ามันโอ้โห <coughs> มันโกงดีนะสำหรับผมนะ โอเคสำหรับใครที่ เออเออผม สอนอีกสักเรือหนึ่งได้ไหมเออผม สอนอีกเรือหนึ่งละกันนะฮะ ไม่ใช่อันนี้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  อันนี้คืออะไรผมดูแล้ว อ๋อจำได้ละอันนี้เรืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาแป๊บ สอนสร้างเรือแม่เหล็กแล้วกัน เรือแม่เหล็กเรือแม่เหล็ก โอเค เรือแม่เหล็กก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่ต้องยึดติด โอเค เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้อยู่ในเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้นักบินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าไง นี่ซื้อนี่สี่พันบาทนะครับเขาจะแถมเก้าอี้นักบินมาให้นะ <coughs> ไปก็มาที่บล็อกนะครับ จะเป็นบล็อกอันนี้นะ นี่บล็อกอันนี้ นี่มันน่าจะอยู่ในเอ็มอันนี้อี epic ปะ นี่ไงโอกาสบนสุดเลย ไปดูเอานะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมมองไม่ผมมองไม่ชัดนะ ผมอัดคลิปก็เหลือเวลาโอเค ประมาณนี้แหละ โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นไงผมว่าแล้วผมลืมไปส่วนหนึ่งเลย มัวแต่คุยกับทุกคนอยู่ นี่ไงส่วนนี้ ให้มันหัน นั่นเลยครับ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ใครอยากให้ผมเล่น ดูทีบอก็กดไลค์ซะ อ๋ออ๋อผมเป็นบ้าอะไรเนี่ย โอเค มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน แม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็กนี่ไงแม่เหล็กเอาแบบนี้แม่เหล็กอยู่ในราคา ประมาณนี้วางแม่เหล็กประมาณนี้แล้วก็ลบข้างล่างทิ้งอ่ะ เอาผมดูราคาแม่เหล็กให้แป๊บ อะไรอ่าร้อยยี่สิบห้านะครับ เออลืมลืมกดใช้แม่เหล็ก โอเค กดใช้แม่เหล็กละ มันก็จะพุ่งมาแบบนี้ครับ นี่มันก็จะไปได้แบบนี้เลยครับ เป็นเรือที่สำหรับผมว่าดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าด่านไหนมีตัวยิงแอร์นะก็เรียบร้อยครับ ด่านไหนมีตัวยิงแอร์ก็เรียบร้อยครับ แต่ว่า เอ้ยใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เฮ้ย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 ก็ตามสภาพครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ <coughs> สำหรับใครที่ชอบสำหรับใครที่ชอบก็กด Skibidi Skibidi ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะคน กดอ่านแบบนี้อ่ะนี้แล้วก็โอเคค่อยๆลบค่อยๆลบค่อยๆลบแล้วมันก็จะ โอเค ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยล่ะลาก่อนครับ Skibidi วี ดี วี ดี วี วี